เหตุผลของการสวดพระอภิธรรมในงานบำเพ็ญกุศลศพนั้น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านอธิบายความเอาไว้สามประการนะครับ ประการที่หนึ่ง พระอภิธรรมเป็นธรรมะของเทวดา กล่าวคือพระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไปจำพรรษาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก็เพื่อไปทรงแสดงพระอภิธรรมโปรดพระพุทธมารดา จึงเป็นเหตุให้เหล่าเทวดาทั้งหลายทั้งปวง ได้มาเข้าเฝ้าเพื่อฟังธรรมด้วยตลอดสามเดือน ประการที่สอง พระอภิธรรมเป็นพุทธานุวัตร ก็คือเป็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่พุทธมารดา คือแสดงแก่โยมแม่ ด้วยความกตัญญูบูชาผู้มีพระคุณ ดังนั้นชาวพุทธจึงปฏิบัติตามพระพุทธองค์ น้อมนำพระอภิธรรมมาสวดในงานบำเพ็ญกุศลศพ ประการที่สาม พระอภิธรรมเป็นปรมัตถธรรม ก็คือธรรมชาติที่เป็นความจริงแท้แน่นอน ไม่ผันแปรเปลี่ยนแปลง เป็น